สวัสดีค่ะ พี่แบบนะคะจาก The Study Group กับสาวๆ นี้ถือว่าเป็น EP พิเศษเนาะเรามาในหัวเรื่องว่า
ไปเรียนจีนกัน
ไปเรียนจีนกันเดี๋ยวแนะนำตัวกันก่อนเนาะ
ค่ะชื่อแฟร์ค่ะ
ชื่อชมพู่ค่ะ
วีวีค่ะ
เห็นไหมถ้าพี่บอกว่าแนะนำแค่นั้นก็คือแค่นั้นเลยนะคะ
ค่ะแฟร์ค่ะก็ปัจจุบันก็คือเหมือนรอมหาลัยจีนกำลังจะไปเรียนปีหนึ่งที่จีนนะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะชมพู่ก็กำลังหามหาลัยที่จะไปเรียนอยู่ก็สัมภาษณ์ไปแล้วแต่แบบยังไม่ได้เลือกมหาลัยชัดเจน
ค่ะวีวีค่ะเรียนอยู่ที่ซีอันเจียวทงลิเวอร์พูล University ค่ะ
คือวันนี้นะเรามาในธีมของคำว่าไปเรียนจีนกันวันนี้ก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยมาแชร์ประสบการณ์นะการไปเรียนการตัดสินใจเรียนหรืออะไรเป็นแรงบันดาลใจผู้ปกครองช่วยเหลือในการไปเรียนจีนมากน้อยแค่ไหนแล้วภายใต้สถานการณ์โควิดคุณต้องเจอกับอะไรบ้างแล้วเรียนกันแบบไหน3คนเรียนที่เดียวกันเลยไหมคะ
เรียนจีน
ใช่
ที่เดียวกัน
เริ่มต้นของการเป็นนักเรียนจีนอยากรู้จุดเริ่มต้นอันนี้เอาแบบขอแบบ insight จริงๆนะ
เรื่องของหนูอ่ะหนูอยู่โรงเรียนที่หาดใหญ่อ่ะที่เป็นโรงเรียนแบบขงจื้อแล้วก็
อ๋อนี่เด็กหาดใหญ่อันนี้เด็กหาดใหญ่
ใช่ <laughs> แล้วก็เรียนจีนมาตั้งแต่แบบอนุบาลเลย
อ่าฮะ
จนแบบถึงม.3ได้มั้งซึ่งแบบเอาจริงๆเริ่มตั้งแต่ช่วงม.1อ่ะถึงจะตั้งใจเรียนจีนจริงๆแล้วก็แบบม.1 ม.2 ม.3ก็เรียนแต่จีนพอม.ปลายก็เลยคิดแบบอยากไปจีนเลย
ไม่เปลี่ยนเข็มไปที่อื่นเลย
ไม่มี <laughs> คือต้องไปจีนเท่านั้นไม่อยู่ไทยแล้วไม่มีแบบเผื่ออะไรด้วย
เออ
ปักหมุดละ
เออ
ก็คือแบบ
เออ
ต้องที่นี่ล่ะ
ปักหมุดก็บอกพ่อแล้วพ่อก็ไปหาแบบทุนอะไรอย่างเงี้ยให้
อ่าอ่าอ่า
ใช่แล้วก็แบบโอเคไปที่นี่
อ่าแล้วผู้ได้ทุนอะไรคะของจีนยังไง
ทุนเฉินเจียเกิงค่ะเป็นเซี่ยเหมือนคือโรงเรียนที่ไปอ่ะเฉินเจียเกิงสร้างแล้วแบบเขาก็ให้ทุนไป
อ่า ค่ะ ทุนเต็มจำนวน
ใช่แล้วก็มีเงินให้ทุกๆเดือนด้วย
การรับทุนนี้คือเราต้องเก่งมาก่อนแล้วไหมหรือว่าเราแบบเฮ้ยต้องดูเกรดต้องดูอะไรไหม
ใช่ ไม่พวกเรายื่นไอ้นี่ HSK
เป็น HSK ค่ะ
HSK
ใช่แล้วถ้าเขารับเราเข้าไปเรียนแล้วเขาก็คือให้ทุนทุกคน
ขอชัดๆนิดนึงนะคะสำหรับคนที่อยากได้ทุนนะตัวนี้ก็คล้ายๆเหมือนผลภาษาจีนถ้าแบบเราพูดกันง่ายๆก็คือคล้ายๆกับ IELTS
ใช่
อันนี้เรียกว่า
HSK ค่ะ
HSK
HSK
HS
ก็คือเราเรียนจีนอยู่แล้วก็ใช้ผล HSK ยื่นเขามีไหมคะว่าเราต้องมีขั้นต่ำเท่าไหร่ถึงจะได้
ใช่ ตอนนั้นขั้นต่ำเท่าไหร่
HSK
สาม
สี่อ๋อสาม
3
สาม
สามเองสามระดับเขาไม่ได้แบบสูงมากก็คือเข้าได้เลย
โอเคได้เห็นเส้นทางของชมพู่แล้วก็คือโดนปลูกฝังมาในเรื่องของภาษาจีนตั้งแต่เด็กเลย
ใช่ไปอยู่โรงเรียนจีนอยู่แล้ว
เอ้ยโอเคก็ถือว่าเป็นเส้นทางที่ดีพี่วี่ล่ะคะ
คือวี่ก็คือแบบว่าบอกเลยว่าคือตอนแรกอ่ะไม่ได้ชอบภาษาจีน
แต่ชอบหนุ่มจีน
ว่าคือแบบ ไม่ใช่ <laughs> ไม่คือตอนแรกอ่ะวี่อยู่โรงเรียนไทยใช่ไหมแล้วคือแบบคือคนที่เข้าจีนนี่คือแบบจะเข้าใจเลยว่าคือตัวอักษรมันคือมันเขียนยากแล้วคือ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่
จริง
ทุกอย่างมัน
ใช่
ใช่
มึนหัวไปหมดแต่อันที่จริงก็คือแบบคือแม่อะดันแม่คือแนะนำว่าคือจีนมันสำคัญมากเลยนะอะไรอย่าง
แม่ดัน
อืม
เงี้ยคือต้องไปอ่ะเราก็แบบลองตั้งใจดูคือถ้าเราเปิดใจอ่ะมันก็จะแบบมันก็ได้อะไรอย่างงี้
ค่ะ โอ้ยคำนี้ดีมากเลยนี่ถือว่าเป็นตัวอย่างอีกหนึ่งมุมใช่เพราะว่าพี่วี่เหมือนเขาโดนมาจับมาใส่อีกทีนึงอ่ะแต่ว่าด้วยความว่าโอเคผู้ปกครองนะคุณแม่นะบางบ้านนะพี่วี่นะอันนี้อยากให้พี่วี่เนี่ยให้เป็นคำแนะนำน้องๆสำหรับเนี่ยพี่ว่าในสถานการณ์เนี่ยน้องๆหลายคนเจอสถานการณ์นี้อยู่เพราะจีนทุกวันเนี่ยทุนมันเข้าถึงได้แล้วทุนเยอะด้วย
ใช่
ดังนั้นวันนี้เหมือนพี่วี่ว่าเลยเปิดใจ
ใช
ลอง่ดู
คือเราสามารถดูได้แบบจากในหนังอะไรอย่างงี้เนาะ
อื
แบบคือหลายอย่างมากที่ทำให้เราอ่ะเข้าถึงภาษาจีนได้แบบง่ายๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
ม
แล้วตอนที่แม่ดันนี่หงุดหงิดไหมเราต้องมาทำอะไรเยอะมาก
คือตอนแรกก็ แรกก็คือมีความแบบดื้อมีความแบบไม่ยอมไม่ยอมอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็แบบเอ้ยพอเรามาคิดจริงๆคือแบบจีนคือมันสำคัญมากเอาจริงพอไปปุ๊บมันก็ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ด้วยอะไรเงี้ยค่ะอืม
อ่าอ่าอ่า อ่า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  ค่ะ อืมอ่ะไปพี่เฟย์บ้างเอาพี่แฟร์พี่แฟร์แต่เรียกชื่อน้องผิด
ก็คือแฟนก็ไม่ได้ชอบภาษาจีนคือตอนมต้นเนี้ยคือแบบเรียนตกด้วยภาษาจีนตกด้วยแต่ว่าเหมือนกับว่ามีแบบปิดเทอม
อืม
summer อย่างเงี้ยพ่อก็เลยแบบลองให้ไปที่ประเทศจีนไป summer แบบกรุบกริบไปแบบเออแบบลาดลาวเสร็จก็กลับมาแฟนก็แบบเออโอเคชอบอะไรเงี้ยตอนแฟนไปปักกิ่งอะไรเงี้ยแล้วเหมือนก็มาเริ่มมาคุยจริงจังกับพ่อว่าแบบเออมสี่อะไรเงี้ยอยากไปจีนไหมอะไรเงี้ยพ่อแฟนแบบเออชอบบรรยากาศชอบไปที่นั่นก็เลยเอออยากไปก็เลยเริ่มตั้งใจเรียนจีนคือเพิ่งเริ่มตอนมสองเลยจริงๆมันสามารถทุกคนมัน
โอ้โห อืม อืม
โอ้โห
ทำได้มันได้หมดตอนแรกแฟนแบบตกเลยด้วยมหนึ่งเงี้ยคือตกไม่เรียนจีนเลยอะไรเงี้ย
อืม ทั้งสามคนพี่ว่าเส้นทางต่างกันเลยนะชมพู่เนี่ยมันตั้งแต่เด็กโดนปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กแต่ว่าเข็มเนี่ยจะชัดเจนก็ต่อเมื่อตัวเองรู้แล้วว่าชอบของวีวีนี่ก็คืออ่ะโชคดีหน่อยอยู่ในกลุ่มเนาะกลุ่มที่แบบสมาคมหรืออะไรแล้วแต่แล้วคุณแม่ก็ผลักดันจนเรารู้สึกว่าเออมันก็ใช่ทางนะอย่างของแฟร์ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะแฟร์ก็จะแบบว่าได้ไปดูสถานการณ์จริงอ่ะไปดู location จริงไป
ใช่ ไป ใช่ ไปสัมผัสก่อน
อืมเออไปสัมผัสก่อน
สัมผัสจริง เอ้ยพี่ว่ามันตอบโจทย์หมดทุกอย่างเลยนะคือวันนี้แค่เปิดใจไม่รู้ว่าดีแค่ไหนก็ไปเห็นกับตาเดี๋ยวนี้เดินทางประเทศ
ใช่
ใช่
ง่าย
ใช่
เดี๋ยวนี้เดินทางต่างประเทศง่ายมากรู้เส้นทางคร่าวๆแล้วนะเดี๋ยวใครอยากรู้ข้อมูลรายละเอียดเพิ่มมากกว่านี้ว่าเฮ้ยพี่ๆก็ไปแบบไหนเรามีช่องทางให้ติดตามนะเดี๋ยวตอนท้ายคลิปเราจะมาบอกว่าติดตามพวกพี่ก็ได้จากที่ไหนบ้างนะคะโอเคคราวนี้พอถึงวันที่ต้องจากบ้านแล้วไปอยู่จีนไปพร้อมกันหรือเปล่า
ไปพร้อม
พร้อมกัน
ใช่เราไปพร้อมกันหมด
ค่ะ
พร้อมกันเลย
เลยทั้งแบบ
นี่มีความรู้สึกว่าถ้าไม่ไปพร้อมกันฉันไม่ไปใช่ไหม
เออ
เฮ้ยแต่ตอนแรกคือไม่ได้สนิทนะ
ใช่เพิ่งมารู้จัก
ใช่คือไม่มี
อ๋อเห
กัน
ใครรู้จักกันเลย
รอ
ใช
ใช
แบบ
่
่
อ๋อ
รู้จักกันแค่
ตอนนั้นคือชมพู่อยู่ปักกิ่งด้วยเอ้ย
นี่ไม่ใช่
ใช่ไม่ได้เจอ
อ๋อใช่ตอนที่เขาแบบนัดคุยกันก่อนที่จะไปจีนอ่ะหนู่เรียนอยู่ที่ปักกิ่งคือเรียนพิเศษเอ้ย
ปะปัก ใช
อ๋อพี่พูดไปเรียนก่อนแล้ว
เรียนภาษาจีนใช่เรียนภาษาจีน3 เดือนแล้วก็แบบไม่ได้เจอใครเลยเขาเจอกันหมดแล้วอ่ะ
3 เดือน
เออใช่
ง่ายๆว่า
ใช่
คือพี่แฟร์กับวีวีรู้เจอกันแล้ว
ใช่เจอกัน
ใช่เจอกันก่อนที่จะมา
ใช่เจอ
แล้ว
เจอชมพู่
กันตั้งแต่ตอนประถมแล้วเอาจริง
ใช่คือแบบคันหน้าเห็นตาแวบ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 
อ๋อเห็น
ว
แวบแวบใช่
ว่าแบบ
าย
แวบแวบเป็นไป
วายเฮ้ยแล้วทำไมแบบจอยกันได้มารวมกลุ่มกันได้เออแบบ
เพราะแบบเราไปใช่ไหมแล้วมันก็จะมีคนไทยอยู่แค่แบบกี่คนวะ
ไม่กี่คน
ไม่กี่คน
เออเราต้องเกาะกลุ่มคนไทยกันไว้ก่อนพี่
ใช่แล้ว
ใช่
เราผู้หญิงอ่ะมีกันแค่หกคนเอ๊ะกี่คนนะหก
ใช่
อืม
ใช่หกคน
คนใช่แล้วเราก็ไปไหนมาไหนด้วยกันแล้วก็เลยแบบสนิท
เฮ้ยแต่ไม่เหมือนพี่นะ
อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
กันเลย
ตอนพี่ไปออสเตรเลียพี่ไม่สนใจเพื่อนคนไทยเลยพี่ก็รู้สึกว่าคนไทยคนไทยคนไทยฉันจะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้
อ๋อ
เออใช่อันนี้
ใช่ใช่ตอนแรกก็มีแบบ
แต่
จริงอันนี้เกี่ยวมาก
เราจริงอันนี้พี่พูดตรงๆเลยนะคือพี่ก็ไม่ได้ไปแบบว่าไม่ได้ไปเรียนนานหรืออะไรแต่เรามีความรู้สึกว่าอันนี้พี่ก็เป็นสุคนเป็นคนหนึ่งที่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าไม่เห็นกับตาฉันจะไม่จัดอะไรทั้งนั้น
อืม
อืม
ฉันจะขอไปดูก่อนนี่ก็เดินทางคนเดียวเหมือนกันนะเดี๋ยวค่อยพูดเรื่องพี่ไปเรื่องน้องก่อน
อ่ะได้
พอถึงวันที่ได้รวมตัวรู้จักกันแล้วแล้วไปเรียนตอนนี้ก็ไม่อยู่ด้วยกันไหมเป็นหอเป็นแบบไหนไปอะไรยังไงไหนไหนเล่าหน่อย
อยู่ด้วยกัน
เป็นหอแต่ว่าแบบอยู่คนละห้อง
อะไร
ใช่
ใช่ห้องวี
กัน
แต่ก็ห้องติดกัน
จะอยู่ตรงกลาง
ค่ะห้องหนึ่ง
ห้องหนึ่งจะมี3 คน
อ๋อเป็น masterpiece เป็น
ใช
ใช่
ห้อง
ใช่
่
master
ใช่
เขา
ใช่ไหม
ใช่
จะคาให้
มีคนเวียดนามห้องละคนอย่างเงี้ยค่ะผู้หญิงอยู่ด้วยแล้วก็คนไทยสอง
ง่ายๆเลยเขาจะคละ nationality mix มาให้เลย
อืมใช่ค่ะ
ห้องหนึ่งก็จะมี3คนก็จะเป็นพวกหนู2คนแล้วก็มีเพื่อนเวียดนามหนึ่ง
ใช
ใช่
ใช่
่
โอ้ไฮโซ
ก็คือเราอยู่คนละห้องกันหมดเลย
ใช่ก็อยู่คนละห้องกันหมด
อยู่คนละห้องเลย
เราจับแยก
เหรอ
ใช่ อยู่คนละห้อง
อันนี้ถามหน่อยมันเป็น dorm ของโรงเรียนเลยหรือเปล่าคะเป็นหอของโรงเรียนเลยใช่ไหมเป็น
ใช่ใช่
ใช่
dorm ของ
ใช่
ใช่
โรงเรียนเลยก็คือง่ายๆว่าทุนที่ได้ทั้งหมดทุนค่าเรียนเต็มจำนวนได้ตั้งแต่มปลายเลยแล้วก็จนถึงมหาลัย
ไม่
จบที่มหก
จบที่ใช่3 ปี
อ๋อจบที่ม .6 3 ปีอะแล้วคราวนี้เข้ามหาลัยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอีกมหาลัยนี้คือลากทุนกันอีกไหม
ใช่
แต่ทุนเฉินเจียเกิงก็มีอีกนะมหา
อ๋อ
ใช่ก็มีอีก
ลัยอะไรนะ
คือตอนนี้ที่เรารอกันอยู่คือเราก็รอทุนรอมหาลัยใช่ไหม
ใช่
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 เรามหาลัย
ยื่นที่เดียวกันไหมคะ
ไม
คนละที่
ไม่คนละ
่
เลย
ที่
ค่ะ
เอออยู่เมืองเดียวกัน
ไม่
ไม่
โอ้ย
อยู่คนละแบบ
แยกย้ายเหนือใต้ย้ายเลย
ใช่เหนือใต้ออกตก
พี่วี่ไปที่ไหน
หนู
ตอนนี้เลือกที่เลือกอยู่
วี่อยู่ตรงแถวๆเซี่ยงไฮ้ค่ะ
เออออกไหมเออเออเออ
อยู่ตรงซูโจว
เลือกคณะอะไรลูก
International Business ค่ะ
ไอชอบ interbiz กันมากเลยแต่ละคนเนี่ย
อันนี้ <laughs> ใช
ไปพี่ผู้ไปพี่ผู้
่
ผู้ตอนนี้คือแบบยื่นไปมอเซี่ยงไฮ้มอปักกิ่งอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ แล้วหนูยื่นคณะอะไรลูก
ยื่นการสื่อสาร
ของแฟนก็ยื่นมาหลายๆที่เหมือนกันเพราะแบบยังไม่ได้เหมือนกันยังไม่ได้แบบประกาศผลทุนอะไรเงี้ย
มีที่ที่เราอยากไปไหมแบบว่าเรา specific ขอที่นี่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเลือกได้ก่อน
ตอนเนี้ยจริงๆก็คือน่าจะไปแบบเซี่ยเหมินอะไรเงี้ยก็คืออยู่เมืองเดิมแต่
อืมอืม
เมืองเดิมอืม
ว่าเป็นมหาลัยอะไร
ค่ะแล้วหนูเลือกคณะอะไรไป
หนูเลือกจีนธุรกิจไปเหมือนกัน
อ๋อเป็นแบบโฟกัสจีนไปเลยแต่อย่างของพี่วีเนี่ยคือเป็นอินเตอร์ก็ยังไงสองภาษา
ใช่แต่ของหนูคือจีนเลย
ใช่
แต่ว่า look พวกคุณก็ดูเป็นไอ้นี่นะเขาเรียกอะไร smart girl เนาะ
โอ้
จริงๆไม่ใช่แค่ look ใช่ไหมแค่ look ใช่ไหม
แค่ลุกเลยบอก
ตื่น
แค่ลุก
เลย
ตื่นตื่นตื่น
ถ้าเป็นด้วยก็ได้
คราวนี้เมื่อกี้พี่แหม่มพูดค้างอยู่ในเรื่องของที่พักอันนี้แชร์นะเป็นประสบการณ์เลยแบบเอาแบบเผื่อน้องๆหลายๆคนที่ก็ติดตามคุณอยู่เขาจะได้เป็นแนวทางว่าการไปอยู่หอพักอยู่ยังไงเตรียมตัวยังไงแล้วได้อะไรบ้างจากรัฐบาลอันนี้ขอแบบ insight เลยนะของมหาลัยมันยังไม่ถึงใช่ปะล่ะเอาของมปลายก่อนเส้นทาง
ค่ะ คือทุนที่พวกเราได้อะเป็นทุนเฉินเจียกึงแล้วเขาจะให้พวกค่าเรียนค่าที่พักแล้วก็มีค่าเงินเดือนเหรอ
เงินเดือนให้เดือนละ
ใช
ใช่เป็นค่า
่
1,200
กินขนมกรุบกริบอะไร
อืม
กรุบกรุบกรุบกริบ
อย่างเงี้ยใช่
ใช่
แต่อยู่ได้นะ
ใช่แบบ
อยู่ได้อยู่ได้
อยู่ได้
อยู่ได้เลยแบบ
เลย
ใช่ใช่พี่ดูจากหุ่นพวกคุณอยู่ได้เลยถ้าเป็นพี่คงอยู่ไม่ได้อ่ะ
ไม่แต่ไปจีนแล้วอ้วนขึ้นนะแบบ
ไปจีนหนักไปขึ้น 5 โล
น้ำหนักขึ้น
กลับมาหนัก5 โลขึ้น
เดี๋ยวก่อนที่จะไปเรื่องของกินเราเอาเรื่องหอให้จบก่อนเพราะพี่ปากสั่นเลยเรื่องของกินเนี่ย
ได้โอเค
คือไม่ใช่พอถึงวันที่จะต้องไปเรียนน่ะยังไงคือไปถึงคือเขาจะบอกเราก่อนล่วงหน้าไหมเรื่องหอว่าอ๋อเนี่ยคุณอยู่ที่นี่ที่นี่หรือว่าไปถึงก็แบบ
อ๋อไม่บอก
เซอร์ไพรส์เลยว่าฉันต้องอยู่ห้องนี้ห้องนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่คือ
เซอร์ไพรส์เลย
ไม่รู้เลยว่าแบบจะต้องอยู่ยัง
เซอร์ไพรส์เลย
ใช่
ไงอยู่ห้องไหนก็คือไปรู้หน้างานเลย
อ่านั่นแหละนั่นแหละอยากรู้พอไปถึงปุ๊บมีคนมาต้อนรับ
ใช่อย่างนั้น ก็รุ่น
ใช่มี
Welcome
ครูมา
พี่
อ่า
ต้อนรับเรียบร้อยครูเขามารับแบบดีมาก
ใช่
อ่าแล้วก็
แต่ไปถึงห้องปุ๊บคือต้องทำความสะอาดก่อนเลยเขาไม่ได้ทำให้
ใช่ เขาไม่มีทำความสะอาดให้ก่อนนะเราต้องไปทำ
เก็บกวาด แมลงส่งแมลงสาบกวาด
ใช
กันเอง
เล่ย
แมลงสาบด้วย
มีด้วยใต้เตียงแฟน
คือจะต้องไปนั่งตีให้อะ
แล้วแบบกลัวก็คือเรียกใครมาตีหน่อย
ใช่เป็นการกระชับมิตรอย่างหนึ่ง
เอาแมลงสาบ
เฮ้ยพี่ว่าสนุกดีนะ
ใช่ไม่ว่า
ใช
ไม่ใช่
สนุกมาก
่
แล้วตอนนั้นพวกคุณยังแบบสาวๆเลยนะเริ่มสาวๆเลยนะ15 14
ใช่
ใช
15กัน
15
่
กรีดแตกคือ
กรีดแตก
โอ้โหแต่ละอย่างคือ
นี่แต่ว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยนะ
ใช่
เพื่อนๆไปเรียนต่างประเทศอย่างเงี้ยเราไปเราจะมีความรู้สึกว่าอุ้ย welcome dorm เปิดห้องมาฉัน
อืม
ใส่
พร้อมนอน
ใช่
สบาย
จ้าห้อง
หรูหรา
ใช่
สวยๆ
เหมือนกันเลย
เฮ้ เอ้ยโอ้ยโอเคสนุกสนุกสนุก
บอกเลยว่าผิดนะ
ใช่ทำมุ้งเอง
สนุกสนุก
ใช่
เลย
เออ
ใช่
ต้อง
ใช่
คือแปะเบอกเองทุกอย่าง
อ่
ใช่
ใช่
า
แปะพื้นเองด้วย
ทุกอย่างทำเองหมดเลย
แล้วพอรู้ว่าถึงวันต้องแยกกัน
คือเราไม่คิดว่าต้องแยกกันด้วยซ้
ใช่
ใช่
ยังไม่คิดว่าต้องแยกกันเพราะตอน
ำแบบ นึกว่ากลับมาแป๊บนึงแล้วก็มารวมตัวกันอีกแล้วก็กลับไป
ใช่เพราะมันโควิดอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้เออ
อ่า อุ้ยเลิศเลิศดีมากเลยชมพู่ปรบมือค่ะเราไม่คิดว่าเราต้องแยกกันเดี๋ยวเราก็กลับไปเรากลับมา
ใช่ แบบมาแป๊บเดียว
ใช่
คือมันเดือน <laughs> กลับไปแล้วกลับมาอีก
สวยค่ะสวยสวยมาก แต่ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น
กลับไป
mindset ที่ดีมากนะทุกวันนี้เราต้องใช้คำว่า mindset ในการขับเคลื่อนชีวิตคือเราบิดความคิดนิดนึงทุกอย่างมันก็เปลี่ยนเนาะในสถานการณ์ที่มัน bad bad แย่ๆเราก็แค่คิดว่าเออโอเคมันก็แป๊บนึงด้วยสถานการณ์ด้วยหน้าที่ที่เราต้องทำน่ะพี่ว่าใช่พวกคุณโตกว่าอายุเยอะมากเลยก็เลยแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเอามาแชร์น้องๆดีกว่าอ่ะเมื่อกี้เรื่องที่พักใช่ไหมเมื่อกี้ตีแมลงสาบกันแล้วคือพี่ก็ยังไม่เคยไปจีนนะเดี๋ยวคิดว่ารอบนี้เดี๋ยวพวกคุณไปเดี๋ยวพี่จะไปตามไปด้วยจะตามไปด้วยจะตามไปด้วยจะไป
อืม
ได้
สัมภาษณ์กันนะ
ได้ไปเที่ยว
ค่ะได้
เดี๋ยวเราจะไปนั่งคุยกันที่หน้ามหาลัยนะ promise นะคราวนี้เนี่ยพี่อยากรู้มากเลยห้องน้ำมันแย่จริงป่ะ
ได้
ซีดเลยนะเอาจริง
สิเห็นไหมทุกคน
จริง
ไม่คือแบบ
บอก
ห้องน้ำคือ
คือรู้ชื่อเสียงอยู่เอาจริง
ใช่อ่ะพี่เคยไปแค่สิงคโปร์กับมาเลคือจะเป็นห้องน้ำแบบว่าสาธารณะมันก็อารมณ์มันก็จะแย่แน่นิดนึงใช่ป่ะเขาบอกว่าก็วัฒนธรรมเดียวกันมันอย่างนั้นจริงเหรอ
ใช่
ขอคำกำจัดจำกัดความให้กับห้องน้ำที่คุณรู้สึกว่าไปจีนแล้วพวกเราต้องเจออะไรอย่างเงี้ยเออ
คือมันไม่ได้แย่แต่ว่ามันผ่านการใช้งานมาเยอะมาก
ใช่
แต่มันก็ไม่แต่ว่าไม่มีแบบที่ฉีดแบบที่ฉีดชำระสายชำระใช่
เขาจะไม่ใช้
ไม่ใช้เป็นแบบโถ
ไม่มี
ก็
แบบติดเลยเป็นแบบนั่งยอง
ใช่โถนั่งเลยนั่งยอง
อ่า
แล้วก็มีหลุม
แต่ว่าก็ไม่ได้แย่แบบขนาดนั้นแบบข้างนอกก็มีแบบนั่งปกติ
ไม่มีไม่
มีปะ
จริงเหรอ
ถ้าในดองอ่ะ
นี่อยู่ที่เดียวกันหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่อันนี้คือกำลังพูดถึงในมหาลัยในหอ
ไม่ เออถ้าในหอไม่มีแต่ว่าข้างนอกก็เออพัฒนากว่าแต่ในหอคือแบบโอเค
อ่า เอาง่ายๆแหละว่าถ้าเป็นห้างโรงแรมโรงเรียนอาจจะดีนิดนึง
ใช่ก็ปกติ
ใช่แต่ถ้าเป็นข้างนอก
แต่แบบหอที่เราอยู่หรือบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็
มันก็แบบนั่งเลย
ใช่
เออ
ในหอก็คือแบบตอนนั่งก็คือมีการเสียวๆนิดนึงนะ
ใช่
ใช่
มีการนั่งยองแบบ
น่ากลัววิวอะ
เดี๋ยว
นั่นคือกลัวว่าแบบจะมีอะไรโผล่หรือเปล่าอ่ะ
น่ากลัว จะอยู่รอดไหมแบบการเข้าห้องน้ำนี้
โอเค พี่ได้คำจำกัดความการเข้าห้องน้ำที่จริงว่าเราจะเข้าห้องน้ำไปพร้อมกับความเสียวๆ
ใช่ ลุ้นมากทุกครั้งที่เข้าจะแบบไม่เคยแบบ
ไม่เคยมีรู้สึกปลอดภัยอ่ะ
เออใช่
ใช่ต้องแบบระวัง
โดยรวมที่เราอยู่ที่จีนนะใช้ชีวิตอยู่เลยก่อนที่จะเจอสถานการณ์โควิดนะเราอยู่กันกี่ปี
5 เดือน
5 เดือน
เขา
5 เดือน
เองเทอม
อยู่แค่ใช่เทอม
เอง
เดียว
เดียว
มันก็คงคิดถึงแล้วเนาะแล้วพวกคุณก็เรียนกันมาเนี่ยจนแบบแสดงว่าโควิดก็ไม่ได้สามารถทำลายชีวิตเราได้จริงๆเนาะใช่แล้วเราก็อยู่กับมันได้เนาะคราวนี้เขาบอกประเทศจีนหนาวเมืองที่เราอยู่หนาวไหม
เซี่ยเหมือนมันเป็นแบบใต้
มันก็เป็นใต้แต่ว่าหนาวก็หนาวแบบไม่มาก
ใช่ แต่ถ้าเป็นช่วงหนาวแล้วมีลมอ่ะจะ
แต่ลม
ใช่ลมแรงลมแรง
แบบเย็นมาก
ก็แสดงว่าไม่ได้หนาวมาก
เลย
ใช่ค่ะ
ก็แสดงว่าอาบน้ำกันทุกวัน
ไม่
อุ้ยหัวเราะเสียงดังนี่ไงพี่อุตส่าห์พยายามถามแล้วแบบว่าให้รู้สึกว่าโอ้ถ้ามันหนาวเราก็เข้าใจได้แต่เมืองก็ไม่ได้หนาวป้า
<laughs> อาบทุกวันนะคะเนี่ย
ไม่
เอออะไรอย่าง
ไม่ก็ถ้าแบบอากาศ
ก็แบบไม่
เงี้ย
หนาวมันก็หนาวจริงๆนะ
ติดลบแต่ว่าใช่แต่ว่าแบบคนจีนเขาไม่อยากแล้วก็แบบเออเข้าเมืองตาหลิวหลิวตาตามหน่อยสิ
เออ เหรอ
หลิวตาตาม
เขาประหยัดน้ำเหรอหรือว่ายังไงหรือมันด้วยอากาศมันจริงๆเขาบอกว่านักเรียนจีนหรือไปอยู่จีนจะอาบน้ำน้อย
ใช่เขาอาบจริงๆก็วันละครั้งอะไรอย่างเงี้ย
จริงเมืองจีนก็ไม่ได้หนาวทุกที่นะคะ มันก็แล้วแต่มณฑลเนาะ
ใช่
ใช่แล้วแต่ว่าอยู่
แล้วแต่มณฑลแล้วแต่เมืองเมื่อกี้พูดถึงเรื่องของกินที่บอกว่าไปอยู่จีนแล้วพวกหนูตัวแตกกันมากทำไมมันอะไรมันยังไงอยากได้แบบว่าไปกินของที่เป็น origi ของจีนหรือยังแบบที่หนูไปอยู่อ่ะอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรบ้างที่แบบที่บ้านเราไม่มีหรือบ้านเรามีก็ไม่เหมือน
ผู้เคยกินไอ้นี่ ไอ้นี่ หม่าล่าแบบที่นี่ไม่เหมือนไม่ที่ไทยไม่มีที่ไหนเหมือนแน่นอนหม่าล่าฉงชิ่งแบบที่เขาเป็นแบบปิ้งย่างอ่ะ
อืม
คือผู้ชอบมากตั้งแต่ไปจีนมาคือคิดถึงอยู่อย่างเดียว
ก็คือหม่าล่า
หม่าล่าฉงชิ่ง
นี่ตอนนี้ที่ไม่ได้กลับที่โควิดทำร้ายเราก็คือเรื่องของกินอย่าง
คือ ใช่ คือต้องไป
เรื่องของกิน
เดียวเลยนะ
ลองเองจริงๆอ่ะคือแบบจะชอบมากแบบมันเผ็ดมากนะแต่มันอร่อยมากคือผู้เคยไปกินกับเพื่อนใช่ไหมแล้วสั่งกันมาแบบคือมันอร่อยมากก็สั่งกันมาเยอะแล้วแบบทางโต๊ะเนี่ยเต็มไปด้วยน้ำกับทิชชู่
อ่า อ่าฮะ
โอ้แต่ก็ทน
ด้วยอ่ะไม่ใช่แล้วที่พี่พูดบอกว่ามันไม่เหมือนกับที่บ้านเราแล้วหาไม่ได้คือ texture มันต่างเหรอหรือว่ายังไง
ไม่มี ต่างกันมากต่างกันมากคือหาที่ไทยคือไม่มีเลยไม่มีจริง
คือถ้าที่กินที่ไทยที่พี่เคยกินก็จะรู้สึกว่าลิ้นชาแสบๆแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเผ็ดอะไรอืม
ใช่มันแค่นั้นแต่แบบมันไม่ได้แบบไม่เหมือนชงชิ่งที่เขาแบบ original จริง
อืม
ไม่เหมือนเลย
แล้วคุณไปอยู่กัน5 เดือนใครนำพาคุณไปกินหรือคุณไปสรรหากันเอง
อันนี้คือผู้เคยไปก่อนที่จะไปเรียน
อ๋อที่ไปเรียนอยู่ 3
อ๋อก่อนจะ
ใช่
เดือนรู้สึก
ไปเรียน
ของกินที่โรงอาหารของเราอะอร่อยนะ
จะเป็นเหน็บคิว
ใช่แล้วก็เยอะมากใช
ที่โรงเรียนเหรอ
อุ้ยมีอาหารไทยทุกคน
่ มีอาหารไทยด้วยชั้นสาม
เออใช่
คือกินดีอยู่ดีแน่นอนอะ
ใช่
อันนี้เป็นของเป็นสวัสดิการของโรงเรียนเป็น
ใช
ใช่
่
ใช่โรงอาหารเลย
ก็คือมีอาหาร3 มื้อเช้าเที่ยงเย็นเลย
ก็คือเราไปกินได้เลยคือเขาเปิดโรงอาหารไว้แล้วก็แบบเราเข้าไปกิน
เขาเปิดใช่แล้วก็เอาไป
อืม
เอาบัตรไปติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซื้อใช่
คือแบบสนุกอะเอาจริงแบบว่าตอนเช้าปุ๊บตื่นมาจะต้องมีการ
ใช่
plan
มีอะไรที่ได้กินทุกวันบ้างที่แบบว่ารู้สึกว่าตื่นเช้ามาต้องมีอันเนี้ยอยู่ตลอดทุกวันเลยอะ
ไอ้มาม่า
ไอ้บะหมี่นั่นน่ะเออ
บะหมี่อะบะหมี่น้ำดำอะ
บะหมี่
เออใช่มันเรียก
เออ
จะมีทุกวันเลยเหรอ
ว่าอะไร
มีทุกวัน
ใช
อาจจะไม่ใช่เขาไม่
ค่ะ
่
ได้กินโจ๊กกินน้ำเต้าหู้กินปลาท่อง
มีแต่ว่า
มีหมดมีหมด
โกเหรอ
มีหมดมี
มี
มีหมด
หมดปลาต้องใช่มีหมด
ซาลาเปาด้วย
อ๋อ
ซูชิก็มา
อร่อย ใช่มาหมด
อืมโอ้ใช่ซูชิอุ้ย
ใช่ซูชิ
ก็เลยทำให้เราได้10
คิดถึงอ่ะ
กิโลกลับบ้าน
ใช่
ใช่ได้แบบโอเค
แสดงว่าอาหารเขาโอเค
โอเคค่ะ
ใช่โอเค
เอาแล้วที่เขาบอกกันว่าแบบว่าเฮ้ยอาหารจีนมันชืดมันจืด
อุดมสมบูรณ์ ไม่นะแบบ
แต่เขามีแบบให้ปรุงเหมือนกันก็มีเหมือนว่าเรามีพริกเผามีอะไรใช่มี
ก็มีเครื่องปรุงใช่ไหม
ใช
เครื่องปรุง่ให้
โรงเรียนที่หนูไปเรียนตอนที่อยู่5 เดือนมีเพื่อนต่างชาติเยอะไหมคะเอาแบบไม่ใช่จีนนะเอาตอนมี local อยู่แล้วเรียนใช่ไหมคะมี local อยู่แล้วแล้วมีชาติอื่นไหมส่วนใหญ่จะเป็นโซนเอเชียหรือว่ามาจาก
ใช่
โซน
ที่อื่นด้วย
เอเชียค่ะเอเชีย
เอเชีย
หรือทุนนี้มันจะเป็นทุนเฉพาะเอเชียคะ
อันนี้ไม่ทราบ
อืม
น่าจะไม่เกี่ยว
น่าน่าจะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหาข้อมูลให้นะคะว่าทุนนี้จะเป็นทุนเฉพาะเด็กเอเชียหรือเปล่านะคะแล้วก็เพื่อนทางยุโรปอเมริกาแอฟริกาฝั่งนู้นมีมาไหมคะ
ไม่เห็น
ไม่มี
ไม่มีค่ะมีแต่เอเชีย
เลย
ส่วนใหญ่จะเป็นเอเชียแล้วชาติไหนเยอะที่สุด
ไทย
ไทยนี่แหละไทยนี่แหละ
ไทยนี่แหละค่ะ เยอะสุดเลย
ไม่แต่ว่าก็จะมีคละกัน
แล้วก็ ใช่มี
ใช่มี
จะมีเวียดนาม
อินโดด้วย
เออมีอินโด
อินโด
เวียดนาม
เวียดนามลาว
ลาว
เสียดายมากเลยนะเคยมีน้องเวียดนาม2 คนมานะคะแล้วก็ก่อนหน้านั้นน้องๆก็ไปเที่ยวที่เวียดนามกันนะ
ใช่ มา
ใช
ใช่
คะ
่
ก็เดี๋ยวไปย้อนดูคลิปหลังๆเนาะมีคลิปอะไรบ้างนะถ้าพี่พูดลงไปแล้วเกี่ยวกับเวียดนาม
อ๋อคลิปที่พูดลงช่องเข้าช่องตัวเอง
ให้ไปติดตามนะคะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสหน้าชวนมาอีกนะคือเพื่อนน่ะเขามีชื่อนะคะแต่ว่าก็จะโดนเรียกว่าเจียเจียกับไหนนายซึ่งพี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันตั้งแต่แรกก็เรียกเขามาเจียเจียกับไหนนายตลอดจนมารู้ที่หลังว่าเจียเจียแปลว่าพี่
ไหนนะ
พี่สาว
สาว ฉันก็เรียกน้องว่าพี่สาวนะคะแล้วไหนนายแปลว่า
อันนั้นว่าคุณยาย
คุณยาย
คุณยาย
แล้วฉันก็เดินเรียกน้องไปทั้งเมืองทั้งจังหวัดกาญจนบุรีเจียเจียไหนนายลองคิดสภาพสิโอแบบไม่อยากคือน้องน่ารักมากเป็นเด็กเวียดนามที่น่ารักมากโอเคอ่ะเรามีเรื่องอะไรบ้างที่เรายังไม่คุยเลยมีความรู้สึกว่าของกินก็แล้วเนาะคุยเรื่องผู้ได้ไหมผู้ในโรงเรียนทำงานดีป่ะ
ยาย ใช่เขาน่ารักมาก
แต่ว่ามีแบบผู้หญิงที่แบบสุดเท่ไปเลย
อื
เออใช่
ใช่ผู้หญิงที่แบบสุด
ม
นี่แบบว่าคุยเรื่องผู้ไม่ใช่แบบว่าเราจะพาไปเรื่อง18บวกอะไรนะคะคือด้วยว่าความเป็นจีนแล้วประเทศไทยก็รับวัฒนธรรมจากจีนมาเยอะไม่ว่าจะเป็นซีรีส์กำลังภายใน
เท่มาก อ่า
หรือว่าจะเป็นซีรีส์แบบวัยรุ่นรักกุ๊กกิ๊กซีรีส์วายก็มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะพี่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วสิ่งที่น้องๆไปเรียนนี่คือก็ insight ข้อมูลนะเพราะว่ามันเป็นเด็กมัธยมหนุ่มนักกีฬารุ่นพี่หล่อๆอะไรอย่างเงี้ย
มันก็มีแบบ อ่ามี
กีฬามีหมดสีเก็ต
ม ใช่
บอร์ด
มา
วัยรุ่นที่จีนนะวัยรุ่นใช้คำว่าวัยรุ่นที่จีนเลยนะเขาฮิตกันอะไรกันนะส่วน
โอ้ย
บาส
ใหญ่อะ
เขาเรียกว่าอะไรนะเออเต้น
เต้นด้วยมีเต้นด้วย
มีเต้นก็มี
ฮิปฮอปอะไรอย่างเงี้ยแบบตีลังกามาเลยจีบสาวเลย
จัดหนักจัดเต็มเลยแบบโอ้โห
เปย์ไหมเปย์ไหม
อันนี้ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู
แสดงว่าไม่เจอแสดงว่าไม่เจอโอ้โหไม่ได้เลยยังไปไม่ถึงจีนกันนะ
้ คือ
<laughs> มีไหมแบบว่าหนุ่มจีนมาชอบเพื่อนๆต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยมาซีซีมา break friend มาอะไรอย่างเงี้ยกับเรามีไหม
แล้วทำไมเฟนมันมีอยู่แล้ว
มีเจอต่างชาติเขาก็แบบมาขอ WeChat มาขออะไรแบบ
อืม
เหรอ
ใช่ตื่นเต้นมากน่ารัก
เขาน่ารักค่ะ
เออ
มากอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่ารักนะดีๆเนาะแต่เมื่อกี้พี่เฟย์พูดเขาใช้อะไรติดต่อกันอย่าง WeChat อย่าง
วีแชท
WeChat
เดียวเลย
ค่ะเวซิน
ไลน์ใช้ไม่ได้ใช่ไหม
อืมไม่ใช่
ไม่ได้
ไม่ได้
ใช้ไม่ได้เลยใช่ปะ Facebook ใช้ได้ไหม
ไม่ได้
ไอ้
เขาใช้อะไร
YouTube ไม่
ที่พวกเรา
นะเหวย
ได้
ใช้อ่ะไม่เขาไม่ใช้
ป๋อใช่ปะ
ใช่เขา
เลย
เราจะต้อง
ไม่ใช้
เขา
ไปโหลด
เลย
จะมีแอปของเขาเองเลย
แอป
อืม
เดี๋ยวนะถ้าคล้ายๆ Facebook ของเขาเป็นอะไรนะเวยป๋อใช่ปะพี่ออกเสียงถูก
เว่ยป๋อ เว่ยป๋อ
เวยป๋อ นี่นะคะก็คืออยากให้เรียนรู้ไว้นะก่อนไปจีนหรืออะไรก็แล้วแต่ก็หาความรู้เพิ่มเติมในเรื่องของโซเชียลมีเดียของเขาเนาะด้วยว่าจีนเขาก็เป็นประเทศที่มีอารยธรรมของเขานะคะแล้วเขาก็เป็นอาณาจักรที่ใหญ่เหมือนกันดังนั้นเนี่ยวันนี้พี่คิดว่าคงได้ข้อมูลเยอะๆจากพี่ๆ3คนนะคะอ่ะติดตามผลงานพี่ๆได้จากที่ไหนบ้างเรามีช่องของตัวเองนะทำร่วมกับพี่ผู้ไหมหรือว่ายัง
ใช่
ใช่ค่ะทำร่วมแล้วก็
ไง ร่วมกันทั้งหมด3คนเลยปะ
ไม่หนูไม่ได้ทำ
หนูไม่มีช่องของตัวเอง
ไม่หนูมาแบบแจมแจมแบบนิดๆหน่อยๆพอกรุบกริบ
ไม่ได้แล้ววันนี้หนูต้องมีแล้ว หนูต้องมีแล้ว ไม่ได้แล้วหนูต้องมีแล้วลูก
อนาคตอาจจะมี
โอเคอนาคต
มีแล้วต้องมีแล้วเดี๋ยวพี่จะช่วยปั้นติดตามพวกพี่เขานะมีผลงานออกมาตลอดนะคะแล้วก็พี่ชมพู่เนี่ยเขาเป็นเหล่าซื้อด้วยนะ
เป๊ะ อ๋ออ๋อ
ขายของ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 
อ๋อ ใช่มีคอร์สเพิ่งประกาศไปที่เป็นแบบ
ใช่ขายของขายของ
พูดภาษาจีนกันคือเราจะมาหาเพื่อนแล้วก็คุยภาษาจีนกันเฉยๆไม่ได้แบบซีเรียสอะไรมากก็คือแบบช่วยกันอะไรอย่างงี้ทำให้แบบกล้าพูดมากขึ้น
เดี๋ยวช่องทางการติดต่อนะอยู่ข้างล่างพี่ผู้นะคะข้างล่างอยู่ข้างล่างพี่ผู้นะคะ
แล้วก็มีช่อง YouTube ด้วย
ว่าไปบอกไปเลยบอก location
ชื่อชมพิช
อุ๊ย
ชมพิช
อย่าแซวอย่าแซว
จะบอกว่าฉันเห็นแล้วฉันก็แอบขำอยู่คนเดียว อ่ะสะกดหน่อย spell ไปเดี๋ยว
ชมพิช CHOMPPICH ก็คือชมพิช
ชมพีนะคะก็ลองไป search หาให้กำลังใจพวกพี่เขานะคะจะได้รังสรรค์ข้อมูลและผลงานออกมาให้เราได้ติดตามกันนะคะเพราะว่าก็ถือว่าเส้นทางของแต่ละคนเนี่ยมันมีบทเรียนอยู่ในนั้นในความลำบากเหมือนที่แฟร์บอกว่าเฮ้ยเราต้องไปเจอแมลงสาบคือง่ายๆทุกบาดแผลมันมีรอยยิ้มอยู่ในนั้นนะคะ
ใช
ดัง่นั้นเนี่ยก็วันนี้ลองดูเส้นทางของพวกพี่เขานะคะเป็นหนังสืออีกหน้าหนึ่งที่น้องเปิดแต่หลังจากเขาเรียกได้เนื้อหาได้รายละเอียดจากหนังสือเล่มของพี่เขาแล้วเนี่ย ก็ลองเขียนหนังสือเล่มของตัวเองขึ้นมาบ้างเผื่อที่คนอื่นจะได้เดินตามต่อนะคะดังนั้นวันนี้ก็ไปเรียนจีนกันดูประสบการณ์ของพวกพี่เขานะคะแล้วก็พี่เชื่อว่าเรื่องของพี่วี่การที่มีคุณแม่ดันก็ถือว่าเราแค่เปิดใจอะไรที่แม่บอกว่าดีจริงๆมันก็ไม่ได้ดีทั้งหมดหรอกเพราะเราก็ไม่รู้ว่าข้างหน้าเป็นแบบไหนแต่ลองเปิดใจแล้วลองทำดูก่อนอย่างของพี่ชมพู่ก็เขามีเป้าหมายชัดเจนอยู่แล้วมีเสาอยู่ข้างหน้าอยู่แล้วก็ถือว่าดีที่ทำมาได้ดีเนาะเราก็เดินไปตามเส้นทางของเรามันก็ไม่ได้เหนื่อยเท่าไหร่อย่างของพี่แฟร์ก็มีความรู้สึกว่ารู้ตัวเร็วแล้วขอไปเห็นด้วยตาตัวเองสุดท้าย
อืม อืม
in the end เมื่อเราเห็นแล้วอ่ะเราจะรู้ว่าใน location แบบนั้นในสถานการณ์แบบนั้นเราจะอยู่ได้และอยู่รอดหรือเปล่าสำหรับน้องๆที่มีความรู้สึกว่าอุ๊ยหนูอยากไปดู location ก่อนจังเลยเป็นแรงบันดาลใจอยากมี
อืมอยากไปลองไปสัมผัสเหมือนพี่แฟร์
แบบศึกษา
ใช่อยากมี moment แบบพี่เฟย์บ้างอะไรอย่างเงี้ยเป็นไกด์ได้ปะ
ได
ได้
้
ก็มีทริปนะคะพวกเรามีทริปพาไปดูมหาลัยพาไปดูโรงเรียน
ได้เลยก็คือแบบถ้าสนใจอะไรก็ทักมาก่อนได้เลย
ใช่หรือจะทักไปตาม YouTube Channel ส่วนตัวของพี่ชมพู่ก็ได้หรือว่าจะเป็นนี่เลยนะคะ The Study Group นะคะมีแอดนำหน้านะคะทักมาเลยแบบว่าหนูสนใจอยากจะไปทริปจีนดูมหาลัยหรือไปดู location อยากไปเมืองไหนลองทักมาดูนะคะจัดทริปเองได้จัดกลุ่มเองได้นะคะหรือถ้าสมมุติไม่มีกลุ่มพี่หนู alone เลยหนูแบบ
อยากไปแบบเดี่ยวๆเลยได้
ใช่ show must go on อยากไปคนเดียวเลยหนูแบบเดี๋ยวไปหาเอาดาบหน้าก็บอกมาเดี๋ยวเราจัดให้โอเคค่ะวันนี้นะก็ฝากไว้นะคะสำหรับEP พิเศษของเรานะแล้วโอกาสหน้าเดี๋ยวเราจะมาทำ EP พิเศษของเราเนี่ยให้เป็นช่องจริงจังขึ้นมานะเป็นรายการจริงจังของเราขึ้นมาสำหรับใครที่อยากได้ข้อมูลเรียนจีนหรือว่าเรียนต่อต่างประเทศนะคะที่ละเอียดกว่านี้สามารถติดต่อตามช่องทางข้างล่างได้นี้นะคะหรือไม่ก็
ได้
add ไลน์มาได้เลยนะคะไลน์ก็เป็น LINE Official นะคะขึ้นแอดแล้วก็ The Study Group นะคะทักเข้ามาถามได้ตลอดเลยไม่ว่าจะเป็นเรียนจีนขอทุนจีนยังไงเริ่มต้นยังไงสอบ SK ยังไงยากไหมนะคะแล้วก็ถ้าอยากมาลองภาษาจีนของตัวเองก่อนก็ลองมาเรียนกับพี่ผู้ก่อนได้นะเป็น conversation นะคะเดี๋ยวต่อไปพี่วี่เขาก็จะมีได้เป็นเหล่าซือด้วยนะคะผลักดันกันไปมีอะไรทิ้งท้ายฝากน้องๆไหม ก่อนจากขอภาษาจีนคนละประโยคคนละประโยคก่อนจาก
อะไรอะ เจียวเจียว祝你们好运
ไม่
กดดันแล้วเอายังไงดีกระซิบ
อ้าว หนึ่งอ้าวหนึ่งอ้าวสอง
ใจอยู่นะคะ
อย่าไปซีเรียสกับทุกการศึกษามากแค่คุณใส่ใจกับการศึกษาที่อยู่ต่อหน้าคุณและทำมันให้เต็มที่ ปลายทางไม่ได้ยากเกินไปนะคะไปทิ้งขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบาย